สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เอา MU49 นะ มาให้ FC ให้ลูกค้าได้ดูกัน MU49 2 คันนี้ดาวที่ 40,000 ถึง 50,000 บาทนะ ลูกค้ามีเยอะดาวเยอะมีน้อยดาวน้อยนะครับ ส่วนเรื่องราคานะแจ้งต้นคลิปเลยนะครับ คันขวามือ 600 ชั่วโมงงาน 590,000 บาท คันซ้ายมือ 1,200 ชั่วโมงงาน 580,000 บาทนะครับราคาก็ถือว่า ดีนะครับ ราคาถือว่าดีนะครับสำหรับรถที่ผ่อนได้นะบางท่านก็จะเอารถเก่าๆมาเปรียบเทียบราคา อันนั้นเขาก็จะถูกตามสภาพเขานะครับ แต่อันนี้คือรถ 600 ชั่วโมง แล้วก็รถ 1,200 ชั่วโมง รถสะอาดนะครับ รถงานไร่สะอาดสะอาดนะ ใครมองหารถดีๆ ผ่อนได้อ่ะแนะนำนะครับ MU49 นะครับ ราคาก็ 590,000 ดาวที่ 50,000อ่ะตีมา 50,000 กันละกันนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณปีละแสนนะครับมีงวดย่อยด้วยเดือนละ 3,000 นะ อ่ะใครมองหารุ่นนี้อยู่ ก็โทรหาเซอ้วนได้เลย 094-706-4430 MU49 นะครับ ข้อดีของเขานะครับ เป็นรถไร่กึ่งนานะครับ เป็นรถที่ไม่ได้เล็กมากนะครับ เป็นรถที่ น้ำหนักเยอะกว่า L5018 นะเป็นรถที่น้ำหนักเยอะกว่า L5018 นะครับ เป็นรถที่เด่นงานไร่มากกว่างานนานะครับ ไถนาแข็งๆนะครับ เขาจะเด่นกว่า L50 นะ L50 เขาจะน้ำหนักจะเบานะครับ ส่วนเรื่องความคล่องตัวสมความคล่องตัวนะครับ ตัวนี้ คล่องตัวเหมือน L50 แน่นอนนะครับ ผานเขาก็เป็น ผานที่ใหญ่นะครับ อันเดียวกับ M62 เลยนะ ผานใหญ่นะครับ เวลาผานใหญ่ก็จะไถลึกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ วิ่ง 3 รอบนะครับ ไถ ได้ปริมาณเยอะกว่า L50 ที่วิ่ง 4 รอบนะครับ ผานใหญ่กว่าก็วิ่งได้กว้างกว่านะครับ กินลึกกว่านะครับแรงม้า MU49 จริงๆแรงม้าน่าจะเยอะกว่านะครับ ช่วงชักน่าจะดีกว่านะครับ เขาทำ แรงบิดแรงม้าได้ดีเหมือน มากๆนะครับใครสนใจใครอยากได้ 094-706-4430 เรื่องสภาพไม่ต้องห่วงนะครับ สภาพดีนะครับ มีรับประกันมี warranty ด้วยนะครับ ให้คำนวณแค่ว่า คุ้มค่าที่จะผ่อนไหม ถ้ามองรุ่นนี้อยู่รถใหม่ขายยังไง มือสองเราคุ้มไหมถ้ามือสองเราคุ้มผ่อนปีละแสนคุ้มเข้ามานะครับ ให้มองแค่นั้นนะครับ ส่วน FC ที่มองรถที่ใหญ่ขึ้นก็MU 5702 MU 5702 ตอนนี้มี 6-7 คันเลยนะครับ ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะ เลือกสวยๆเกรด A ก็เข้ามาเลือกนะครับเลือก กลางๆก็เข้ามาเลือกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ ไม่แพง มีทุกราคานะครับ 560,000 บาท 500,000โทษทีใช่ 560,000ใช่อยู่ 650,000 690,000นะครับเข้ามาดูกันนะครับ ชอบคันไหนอุดหนุนคันนั้น ชอบคันไหนอุดหนุนคันนั้น ดาว 50,000 เหมือนกันถ้าดาว 50,000 เหมือนกัน ค่างวดก็จะเพิ่มเติมจากMU49 นะครับ MU เพิ่มเติมขึ้นไปก็ผ่อนอยู่ประมาณปีละ 130,000 บาทนะครับ ผ่อนประมาณปีละ 130,000 บาทนะรับค่างวดได้ดูแล้วคุ้มค่าที่จะอุดหนุนนะครับก็เข้ามาอุดหนุนกันแล้วก็มีตัวคีบอ้อยด้วยนะครับ มี MU 5702 พร้อมคีบอ้อยตัวนี้ต้องดาวเยอะหน่อยนะ เน้นจัดร้านเองนะครับสนใจคันไหนสนใจสภาพไหนโทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับ แทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้สนใจก็โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับ New Holland คูโบต้ายันมาจอห์นเดียแมสซี่มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็มีฟรีดาวน์ให้ด้วยในกลุ่มยันมานะครับ ใครสนใจก็โทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ ยันมาฟรีดาวน์นะครับยันมาฟรีดาวน์โปรยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจฟรีดาวน์นะครับมีทั้งฟรีดาวน์เฉยๆแล้วก็ฟรีดาวน์มีคูปองให้มีเงินทอนให้มีชุดบำรุงรักษาให้ส่วนลด 20,000 30,000 40,000 50,000มีทุกอย่างเลยนะครับโทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากซื้อสดอยากซื้อผ่อนให้โทรเข้ามานะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ สนใจรุ่นไหนให้โทรมานะครับ สนใจรุ่นไหนให้โทรมานะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ